สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับโปโม
สวัสดีครับโจครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ episode ที่สอง
ครับ
นะครับผมของอ่าซีรีส์กอล์ฟของเรานะครับกับโปรวรันอิสระภักดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หลุมสี่พาสามเลควูดนะฮะก็เป็นพาสามที่ยาวนะฮะแล้วก็ตีข้ามน้ำด้วย
ได้ ครับ ครับผม
ครับแต่ว่าที่เห็นเนี่ยคือหน้ากรีนก็จะมีที่ว่างเพราะฉะนั้น amateur ที่ตีมาสั้นครับก็ต้องมาชิปหน้ากรีนกัน
ครับ
ก็เราจะใช้คำว่าโยนเข้าไปครับผมโยนเข้าไปทีนี้เนี่ย amateur หลายท่านนะฮะก็อาจจะอยากเล่นเหมือนโปรอาจจะอยากจะโยนเข้าไปตกหยุดจึ๊กๆอะไรแบบนี้
อืม อ่าฮะ
แล้วก็หลายครั้งก็เห็น amateur มือใหม่เนี่ยพลาดนะไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
hop การชิปหลังลูกการชิปชึกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามีโปรวรันอิสระภักดีนะครับหรือโปรโมของเรามาให้คำแนะนำครับ
ไปครับ อ่า โอเค สิ่งแรกนะครับ อ่า อยากให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่า อันเนี้ยเหล็กเนี่ยครับ มันจะมีหนึ่งตรงนี้เรียกว่า leading edge ครับ leading edge คือสันเหล็กนั่นเอง อย่างที่สองคือ bounce bounce เนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราครับ เวลาเราจะชิป
อืมครับ
อันนี้สำคัญครับ อ่า โอเค อ่า โจจด จดไม้ครับ เวลาเราชิปส่วนใหญ่เนี่ยนักกอล์ฟที่ชึกอะครับ พอชึกแล้วอะนักกอล์ฟส่วนใหญ่จะยิ่งกลัวชึก จะยิ่งเอามือเข้าไปนำหน้าอย่างนี้
ใช่ไหม
จะยิ่งชึกครับ อย่างเช่น อ่ะ พอลงมาปุ๊บ แล้วไม้มันอยู่ข้างหน้าเยอะ เห็นไหมครับว่า leading edge เนี่ยลงพื้น เพราะฉะนั้นแล้วมันจะ มันจะไม่ไปต่อ มันจะชึก แต่ที่ถูกต้องครับ คือเวลาเราชิปปุ๊บ เราจะเปิดหน้าไม้นิดนึง แล้วชิปปล่อย ให้รู้สึกว่าคลายข้อมือมาตรงนี้หนึ่ง แล้วก็หมุนเข้า อ่า เราจะปล่อยข้อมือลงมาก่อน ผมก็ขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีมุมข้อมือนิดนึงใช่ไหมครับ เราจะปล่อยข้อมือนิดนึงแล้วเราก็จะหมุนเข้า อันเนี้ย bounce จะลงพื้นละ ซึ่ง bounce เนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราอ่ะชิปได้โดนดีครับ mindset ก็คือเราจะต้องหาว่าดูว่าลูกอ่ะจะตกตรงไหน แล้ววิ่งเข้าลายอะไร
ครับ
โอเคไหมเราอย่าไปเราอย่าพยายามไปคิดถึงผลครับโจ เพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าเราคิดถึงผลมันจะทำให้เราเล่นไม่เป็นธรรมชาติ
ครับ
เพราะเราควรจะอยู่กับปัจจุบันเสมอ ผมจะเน้นคำนี้เสมอว่า โอเค เราเราต้องทำอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวผลมันมาเอง
ครับ
โอเคไหม เรามองว่าตรงเนี้ยลายอะไร จุดตกตรงไหน จะให้วิ่งเยอะขนาดไหน ครับโจ ประมาณนั้น
โอเคครับมาดูกัน
โอเคครับ อย่างแรกนะครับโจ โจจะต้องให้ sternum หรือแกนกลางตัวของโจอะมาอยู่หน้าลูกก่อน เนี่ยครับ วิธีวิธีที่จะทำให้ sternum ของเรามาอยู่หน้าลูกก็คือหนึ่งเรายืน square ก่อนนะครับโจ ยืน square แล้วเราเปิดเท้าซ้ายนิดนึง โอเค เปิดเท้าซ้าย นิดเดียวนะ นิดเดียว แล้วคราวนี้เราก็แค่หันตัวตามเท้า แค่นี้เราก็คือยืนเปิดแล้ว เราไม่ได้จำเป็นต้องยืนเปิดแบบ เท้าลดลงมาอย่างนี้ครับ เราแค่ยืน square แล้วก็เปิดเท้าซ้าย เอาตัวมาอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็ได้ท่าจบที่ดีแล้วครับ อ่า แล้วก็น้ำหนักเนี่ย เราจะอยู่ซ้ายมากกว่าขวา ซ้ายประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าขวา ตำแหน่งลูกอยู่ขวาไป อันนี้ตำแหน่งลูกอยู่ขวาไป ต้องมากลางเท้ากว่านี้ โอเค อ่า ได้ครับ อ่า แล้วคราวนี้ก็แค่ backswing ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยไม้ แล้วก็ใช้ bounce ลงมาตีครับ อ่า โอเค โจลองทำดูครับ ดี ไปเรื่อยๆครับ เก่งมาก อ่า โจสังเกตไหมว่าโจชิปสี่ลูกเมื่อสักครู่นี้ไม่มีลูกไหนชึกเลย
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เอา leading edge ลงเลย divot จะสังเกตเห็น divot ก็จะบาง
ครับ
ถ้าสมมุติเราเอา leading edge ลงแน่นอน divot ตรงนี้นะแน่นอน โอเค
ยิ่งช่วงนี้สนามแฉะฝนตก
ใช่ เพราะฉะนั้นเบลสำคัญเบลสำคัญครับ เนี่ยครับ ดูสี่ลูกที่โจชิปไปค่อนข้างที่จะอยู่ใน range ที่รับได้หมดเลย
นำพาได้
ใช่เลยครับ
แล้วก็จริงๆตะกี้ลูกสุดท้ายนะครับแอบหลังลูกไปนิดนึงด้วยครับแต่ด้วยด้วยความที่เราใช้เทคนิคของการใช้ bounce ลงนะครับลูกมันก็ยังไปอยู่แถมแอบติดมี spin ด้วยนิดๆ
อ่าถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่า forgive เราให้อภัยเรามากกว่าที่จะใช้ leading edge เฉาะลงไป
อ่า
โอเค เพราะฉะนั้น bounce คือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราครับ
วันนี้ขอบคุณโปรโมมากครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิด ใครสนใจที่จะเรียนกอล์ฟนะครับผมก็สามารถทัก ไลน์นี้ได้นะครับผมก็ที่สถาบันกอล์ฟแลบนะครับ ตอนนี้มีกี่สาขาครับโปรโม
ตอนนี้มีสองสาขาครับ
ที่ไหนบ้างครับ
ที่ T of สี่สองครับกับที่นวลจันทร์ครับ
ครับก็ไปก็เจอโปรโมแน่นอนนะครับ สอนดีใจดีรับเด็กรับผู้หญิงด้วยนะครับผม
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณโปรโมมากครับ
ครับโจครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ